ดีใจบ่ที่ว่าเพิ่นมาช่วยเรามื้อนี้
ดีใจหลายๆ
อ่า
ขอมาขอบใจนำท่านใจบุญนำผู้ช่วยเหลือ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำทุกๆคนเนาะสำหรับเสียงที่ว่าค่อนข้างจะมีเสียงรบกวนหลายเป็นพิเศษเนื่องจากว่าไมค์โตที่เราใช้เนาะอ่าตัวนี้เราเสียบกับโทรศัพท์แล้วมันค่อนข้างจะบ่แน่นพอปานใดมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำทุกๆคนนำเนาะ สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็พอดีมื้อนี้เฮามีโอกาสได้มาที่บ้านน้ำยาวเฮาก็เลยว่าสิถือโอกาสนี้เนาะนำเงินสวนที่ว่าของทางคุณนิพนธ์พัทยาใต้เนาะเพิ่นเอ่ยนามมาแบบนั้นเนาะของคุณนิพนธ์จำนวน หนึ่งพัน บาทเนาะที่เพิ่นโอนมาแล้วก็เพิ่นบอกว่าให้นำเงินส่วนนี้เป็นค่าเดินทางของข้าพเจ้านำแต่ว่าสำหรับเงินส่วนนี้เนาะข้าพเจ้าขอบใจหลายๆในความมีน้ำใจของท่านแต่ว่าข้าพเจ้าขอบ่รับเงินส่วนนี้เพราะว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ว่าเขาเจ้าลำบากกว่าข้าพเจ้าหลายเท่าข้าพเจ้าก็เลยว่าสินำเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือคนที่ว่าเขาลำบากเนาะก็คือชายพิการที่ว่าอยู่ตัวคนเดียวมาแปดปีหั่นเนาะเดี๋ยวเฮาสินำเงินส่วนนี้เนาะไปซื้อเครื่องของต่างๆแล้วก็นำไปให้ชายพิการคนดังกล่าวหั่นจำนวนเนาะ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน กับอีก สามสิบพันเนาะเท่าที่ว่าเรทที่ว่าเฮาแลกได้มามื้อนั้นก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเฮาไปซื้อเครื่องแล้วก็นำไปให้เพิ่นอีกบาทหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ได้มาแล้วข้าวตอนนี้สิบสามกิโลเนาะทำอิฐเฮาว่าสิเอายี่สิบกิโลแต่ว่าอ่ามันเพิ่นบ่ทันสีให้เนาะก็เลยว่าอ่าเอาตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าเฮาก็ค่อนข้างจะฟ้าวเด้ก็ข้าวนี่สิบสามโลโล หกพันกีบก็เป็นอยู่ เจ็ดสิบแปดพันเนาะแล้วก็เฮาซื้อยาขอซื้อนำเพิ่นอีกแตะหนึ่งเนาะก็ตอนนี้ ห้าพัน ห้าพันบวกเจ็ดสิบแปดก็เป็นอยู่ แปดสิบสามพันเนาะแม่นแล้วติแปดสิบสามแปดสิบโอ้บ่ฮอด โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ได้เครื่องมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็อ่ะ ให้น้องๆเพิ่นคนไปซอยเฮาเนาะเพราะว่าเครื่องก็ค่อนข้างจะหลายเด้เนาะไปเดี๋ยวเฮาเอาไปให้เพิ่นอยู่เฮือนพุ่นเลยเนาะ ไป บ๊ายบายใช้กล่องได้ไหม โบกมือบ๊ายบายกล่องเด้อ นะ ก็เพิ่นก็มานั่งอยู่หันท่าเฮาแล้ว อ่า กองไว้นี่ เออไว้นี่ อ่า มาพี่อันนี้นะมาพี่ เออมาอยู่นำกันพี่เออไปเอานั่นนะ ลืมอันหนึ่งนะท่านผู้ชม
บาดนี้
สบายดีนะ
บาดนี้ท่านใจบุญ
นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือเครื่องที่ว่าเฮาสินำมามอบให้เพิ่นมื้อนี้เนาะก็คือดังที่เว้าไป ส่วนนี้เนาะเป็นสวนของทางผู้นิพนธ์จากพัทยาใต้เนาะเท่าที่เพิ่นให้เอ่ยนามมาก็สิประมาณนั้นเนาะ ซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดที่ว่าเพิ่นบริจาคมาก็คือ หนึ่งพัน บาทเนาะ หนึ่งพัน บาทนี่ก็ถืออยู่ สามแสนสามสิบพัน กีบแล้วก็ เฮาได้นำไปซื้อข้าวสารมาให้เพิ่นเนาะทำคิดเฮาว่าสิเอาอยู่ยี่สิบกิโลแต่ว่าเอาไปเอามาเฮาได้อยู่สิบสามกิโล หนึ่งกิโลแม่น หกพัน กีบเนาะ หกพัน กีบแล้วก็ ถืออยู่ สิบแปดพัน แล้วก็มียา ยา อ่าเนาะ ยาตัวนี้ อ่าเฮาซื้อมาให้เพิ่นก็ ห้าพัน กีบเนาะ แล้วก็มีไข่ไก่อยู่ในนี่อ่ะ เนาะ ไข่ไก่ หนึ่งแตะหนึ่งแตะนี่แม่นสี่สิบห้าพันกีบแล้วก็มียำยำ ยำยำนี่แก๊สหนึ่ง ห้าสิบห้าพันกีบแล้วก็ของปลาตัวนี้เนาะแพ็คหนึ่งแม่น หกสิบห้าพันกีบแล้วก็เฮาซื้อเสื้อมาให้เพิ่นนี่เนาะ เอา เสื้อตัวหนึ่งนี่แม่น สามสิบพันกีบแล้วก็มีหนังยำอีกอ่าตัวนี้เนาะ หนึ่งมัดตัวนี้แม่นสิบพันกีบ รวมทั้งหมดที่ว่าเฮาซื้อไปมื้อนี้เนาะแม่น สองแสนกับอีกแปดสิบแปดพันกีบนะอ่ากล่องซูมเข้ามาเบิ่ง ตัวนี้ก็คือรายการที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปมื้อนี้หั้นเนาะ อ่าแล้วก็เงินที่ว่าเฮายังเหลือตอนนี้เนาะก็คืออยู่ สี่สิบสองพันกีบเนาะท่านผู้ชมก็เฮาก็สิมอบเงินจำนวนนี้เนาะให้เพิ่นอ่ารักษาไว้ใช้จ่ายสิ่งที่ว่ามันจำเป็นเนาะก็สิมีแต่ใบน้อยหน่อยหนึงครับอ่าเนาะบัดนี้ก็ขอบใจเพิ่นเนาะทางผู้ใจบุญเพิ่นที่ว่ามาช่วยเหลือเฮามื้อนี้นี่
อืม ข้าพเจ้านะอยากอุดหนุนท่านใจบุญอันหนึ่งอืมท่านใจบุญมาช่วยเหลือข้าพเจ้าขอความขอบขอบใจข้าพเจ้าก็เป็นคนทุกข์ยากมีพ่อมีแม่พ่อแม่ตายปะนำมาผาดท่านใจบุญมาช่วยเหลือก็ขอขอบขอบใจอืมตอนหน้าจะอืมท่านใจบุญอยู่วัดอยู่ว่าพระเจ้าสุภาอันนั้นก็ท่านใจบุญเออข้าพเจ้าขอความขอขอบใจนำท่านใจบุญได้มาช่วยเหลือได้เบิ่งได้แยงอืมได้ฮู้ได้หันท่านใจบุญมาช่วยเหลือก็ขอความขอขอบใจนำท่านใจบุญ
ดีใจบ่ที่ว่าเพิ่นมาช่วยเฮามื้อนี้
ดีใจหลายๆ
อ่า
ขอมาขอบใจนำท่านใจบุญนำผู้ช่วยเหลือ
เนาะท่านผู้ชมก็สิประมาณนั้นสำหรับการมอบเครื่องช่วยเหลือในมื้อนี้ก็ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดเนาะหากสนใจเรื่องราวของชีวิตเพิ่นก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะที่ลิงก์เดี๋ยวข้าพเจ้าสิแปะลิงก์ชีวิตของเพิ่นไว้อยู่นี่แหละเนาะว่าชีวิตของเพิ่นนั้นเป็นแนวใดก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะก็สิประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะเฮาสองคนแล้วก็พร้อมด้วยทีมงานตัวน้อยๆของเฮาก็ขอลาไปก่อนเนาะ
เจ้าขอขอบใจ
ขอบใจแล้วก็สบายดีขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขเนาะบ๊ายบาย
เจ้าหลายๆสบายดี เจ้า สบายดีสบายดีเจ้าหลายๆ